ปีสามห้องสอง พรุ่งนี้สอบปลุกพรสวรรค์แล้วนายไม่ตื่นเต้นเหรอ ไม่รู้ที่จะปลุกพรสวรรค์แบบไหนขึ้นมา เหล่าโม่ตื่นตื่นตื่นเลิกหลับได้แล้ว เฮ้อ ที่ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เออ
ถ่ายเทความทรงจำ ดาวดวงนี้มีชื่อว่าดวงดาวสีน้ำเงิน มองเผินๆแทบจะไม่แตกต่างอะไรจากดาวโลก แต่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเมื่อร้อยปีก่อนได้เปลี่ยนแปลงมันไปอย่างสิ้นเชิง อสุรกายนับล้านบุกโจมตีมนุษย์บาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน โชคดีที่มนุษย์ของเราที่นี่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์อันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน นักฆ่า นักเวท นักล่า ผู้ช่วย นักรบ ขอแค่ผ่านการทดสอบก็เปลี่ยนตัวเองเป็นอาชีพแขนงต่างๆ และออกมาฟาดฟันกับอสุรกายเหล่านี้ได้ ดังนั้น ทั่วทั้งดวงดาวจึงพยายามปลุกปั้น ผู้ปลุกพรสวรรค์อย่างเต็มที่ เพราะพวกเขาเองก็เป็นคนเหนือคนในโลกนี้ได้
Setting ของที่นี่มันเหมือนกับเกมที่เราเล่นก่อนหน้านี้เลย Apocalypse นี่ฉันทะลุมิติเข้ามาในโลกของเกมเลย ตอนนั้นเราทำคะแนนเฉือนชนะเพลเยอร์ทุกคน ห่างจากความสำเร็จอีกแค่ก้าวเดียว เทพสงครามสุดคูล แต่เป็นเพราะ skill ของตัวละครต้องการเวลา cooldown และค่าความเสียหายมาถึงขีดจำกัดและไม่มีทางจัดการบอสใหญ่ที่อัญเชิญสัตว์ประหลาดตัวเล็กน้อยมาตลอดเวลาไม่หยุดหย่อนได้ แม่งเอ้ย อีกนิดเดียว อีกแค่เดียวก็ฉันก็จะทำสำเร็จแล้วตาทา เหล่าโม่ยังมีเวลามานั่งเมออยู่อีก ลี่หง นายก็ทะลุมากับฉันด้วยเลย ทะลุอะไร เวลานี้แล้วยังมีกระจิกกระใจมาพูดจาไร้สาระอีกเหรอวะเพื่อน เออไอเวนเอ้ย ปกตินายทำได้ดีนี่ ฉลาดก็ฉลาดคะแนนก็ใช้ได้ นายไม่ร้อนใจ แต่ฉันจะตายแล้วเว้ย นี่ใส่กับหน้าตาเหมือนโลกเดิมเปียบเลย เหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับสภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตของทั้งสองโลกจะไม่ได้แตกต่างกันมาก จะทำยังไงดีเพื่อนทั้งชีวิตคนเรามีโอกาสทดสอบปลุกพรสวรรค์แค่ครั้งเดียวเองนะ แต่พวกนี้จะสอบไม่ผ่านโดนพ่อไล่กระทืบยับแน่เลยอะ ในเกมอโปคาลิปต้องแตกหิน Awakening ในอาณาเขตลับให้ได้อย่างราบรื่นเท่านั้น ถึงจะกระตุ้นการปลุกพรสวรรค์ได้ เพื่อนรักพรุ่งนี้เป็นวันตัดสินชะตาชีวิตเลยนะ ไม่คิดจะแบกเพื่อนหน่อยเลย เอางั้นนะก็บอกมาให้ชัดๆดีว่าจะให้ฉันช่วยยังไง ฉันไม่ก่ออะไรมากแค่ปลุกพรสวรรค์ได้แม่พ่อฉันด่าแค่นั้นก็พอละ ปกตินะติดท็อปสามในห้องตลอดนี่ มีเคล็ดลงเคล็ดลับอะไรก็บอกหน่อยได้หรือเปล่า แต่เกมก็คือเกม ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริง ต่อให้ประสบการณ์กับเทคนิคที่ใช้ในเกมยังอยู่ เราก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องความเป็นจริงนี่แนบชิดกับเกมอโปคาลิปมากน้อยแค่ไหน ต้องพิสูจน์ด้วยตาตัวเองก่อน แล้วโมคิดวิธีออกหรือยัง ใจเย็นดิ เดี๋ยวฉันไปดูที่อาณาเขตรับจำลองก่อนเผื่อจะมีวิธี เย่เดี๋ยวก็สู้ก่อนนะเพื่อน ถ้านายทำได้จริงๆ จะเลี้ยงข้าวปีหนึ่งเลย ลานฝึกซ้อม ฉันว่าเราน่าจะจัดการพวกตัวเล็กๆให้หมดก่อน No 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 แบบนั้นจะเป็นการสิ้นเปลืองพลังโดยใช่เหตุ ถ้าเกิดเจอ แม่งหนังเหนียวโคตรๆไม่ไหวพยุงที นี่ทางเข้าสินะ ขอฉันดูให้เห็นกับตาหน่อยเถอะว่าโลกที่ความเป็นจริงกับเกมมาบรรจบผสมผสานกันมันเป็นแบบไหนกันแน่ หืม นี่มันหมู่บ้านมือใหม่ในอโปคาลิปส์ชัดๆเลยนี่วะ เหมือนปี้ยังกับจับวะ
ระบบตรวจพบโค้ดกำลังผูกระบบแปลงเปลี่ยน ความคืบหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย
ระบบอะไรนะ
ผูกระบบสำเร็จ สามารถแปลงสองทักษะใช้งานที่เข้าเงื่อนไขให้เป็นทักษะอัตโนมัติใหม่ ทักษะอัตโนมัติดังกล่าวจะรับผลกระทบจากคุณสมบัติเพิ่มเติมทั้งหมดของตัวละคร
เปลี่ยนทักษะที่ต้องสั่งใช้งานเป็นรูปแบบอัตโนมัติ แต่ที่นี่เหมือนกับอโพคาลิปส์ทั้งหมดทุกอย่างจริงๆ งานระบบนี้ก็เป็นประโยชน์โคตรๆเลย ในอโพคาลิปส์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีแต่ skill ที่ต้องใช้สั่งงาน ยังมีข้อจำกัดเรื่องเวลา cooldown อีก ใช้แบบต่อเนื่องไม่ได้ ดังนั้นบางทีช่วงเวลาหน้าเสียวหน้าขวาน ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนโง่ๆให้สัตว์ประหลาดโจมตียับยับ แต่ skill อัตโนมัติไม่ต้อง cooldown ขอแค่เข้าเงื่อนไขมันก็สั่งใช้งานของมันเอง ยิ่งเลเวลสูงขึ้น อัตราการกระตุ้นทักษะอัตโนมัติก็จะสูงตามไปด้วย ดังนั้นมันเลยหายากมาก ก่อนมาที่นี่เราเคลียร์บอสไม่สำเร็จเพราะปัญหาเรื่องเวลา cooldown แต่ครั้งนี้มีระบบแล้ว บางทีมันอาจจะช่วยกลบช่องโหว่เสี้ยววินาทีที่น่าเสียดายที่สุดอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วก็ได้
คุณเลือกทักษะที่คุณต้องการแปลง
ฟันย้อน ยังไม่เปิดใช้งาน คลื่นสะบั้นยังไม่เปิดใช้งาน สไลด์ผายังไม่เปิดใช้งาน สลับอาวุธยังไม่เปิดใช้งาน คลื่นสะบั้นลองอันนี้ดูก่อนแล้วกัน
ได้รับทักษะคลื่นสะบั้น คลื่นสะบั้นเลเวลหนึ่งใช้เรี่ยวแรงทรงพลังฟันศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าและปลดปล่อยคลื่นสะบั้น คลื่นจะสร้างความเสียหายต่อศัตรูที่อยู่ในรัศมีสามเมตร แปลงเป็นทักษะอัตโนมัติสำเร็จ คลื่นสะบั้นอัตโนมัติ ในเวลาโจมตีจะมีอัตราการปลดปล่อยคลื่นสะบั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกกระตุ้นคลื่นสะบั้นจะแปลงเป็นพลังดาบสร้างความเสียหายให้ศัตรู หนึ่งจุดห้า เท่าของคุณสมบัติพลังและร่างกายจะได้เทียมทาน ศูนย์จุดสอง วิ
ปรับรูปแบบการโจมตีและเพิ่มค่าความเสียหายให้ด้วย อัดจุดโกงมาเต็มแม็กเลย ปีศาจวัวเลเวลสามนะ เพราะเป็นลานฝึกซ้อมสินะ ความยากระเบียดับที่กำหนดไว้ ดีเลย เรนก็อยากจะ ฝึกสู้จริงอยู่เหมือนกัน ไม่ส่งผลกระทบอะไรกับมันเลยเหรอ ทำไม่ดีแล้วสิ ตอนนี้เรายังเป็นแค่เลเวลหนึ่งไม่มีทางสู้กับปีศาจหัววัวที่บิวกล้ามมาจนเก่งปังแบบนี้ได้หรอ ชิบหายแล้ว เอ้ยหักเลย
คลื่นสะบั้นอัตโนมัติร่างต้นไร้เทียมทาน ศูนย์จุดสอง วิ
กระตุ้นเอฟเฟกต์อัตโนมัติแล้วเหรอ
บังคับปลดปล่อยคลื่นสะบั้นสร้างความเสียหาย หนึ่งจุดห้า เท่า
สะบั้นคลื่นอัตโนมัติ พอเปลี่ยนเป็นทักษะอัตโนมัติแล้วไม่ใช่แก้ปัญหาเรื่องเวลา cooldown ได้แต่ยังด้วยระบบสร้างความเสียหายใหม่ด้วย เหมือนแก้ปัญหาที่เรามีก่อนหน้านี้ได้อย่างหมดจด ชีวิตครั้งนี้ต้องชดเชยให้ความเสียหายครั้งก่อนได้ เราต้องทำสำเร็จแน่ ฝึกในอาณาเขตจำลองมาหลายชั่วโมง ในที่สุดก็เริ่มเฉียบการต่อสู้จริง ก็แค่รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องไปสอบที่อาณาเขตลับใน การจะช่วยหลิวปลุกพรสวรรค์คงไม่น่าจะใช่เรื่องยาก
คุณเลือกทักษะที่สองที่ต้องการแปล
ที่พวกมือใหม่โดนสัตว์ประหลาดตีตายบ่อยๆในช่วงแรกๆก็เพราะพลังการโจมตีไม่พอ แถมเวลา cooldown ของ skill ก็นานเกินไป ทักษะแรกเสริมช่องโหว่พลังการโจมตีไปแล้ว งั้นทักษะที่สองก็เลือกกลบช่องโหว่ของเวลา cooldown แล้วกัน สลับอาวุธ
ได้รับการทักษะปรับอาวุธ ปรับอาวุธเลเวลหนึ่งหลังเปิดใช้งานภายใน สามสิบ วินาที เวลา cooldown ในการเปลี่ยนแปลงอาวุธลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลงเป็นอัตโนมัติสำเร็จ ปรับอาวุธอัตโนมัติ เวลา cooldown ในการสลับอาวุธทุกชิ้นลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวร
ในกระเป๋ามีอาวุธพื้นฐานสำหรับมือใหม่อยู่เยอะพอสมควร พอบวกกับทักษะปรับอาวุธอัตโนมัติเข้าไป ก็สลับอาวุธเป็นอย่างอื่นให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว
หน้าต่างสถานะ ชื่อ เฉียงเสียนโม่ เผ่าพันธุ์มนุษย์ ระดับหนึ่ง พลัง ยี่สิบ ส่งผลต่อพลังโจมตีทางกายภาพ ความว่องไว ยี่สิบ ส่งผลต่ออัตรา ราคริติคอล หลบหลีก ความรวดเร็วในการโจมตี จิตวิญญาณ ยี่สิบ ส่งผลต่อการฟื้นฟูมานาและพลังเวท ร่างกาย ยี่สิบ ส่งผลต่อปริมาณเลือดและความทนทาน ทักษะอัตโนมัติคลื่นสะบั้นเลเวลหนึ่ง ปรับอาวุธเลเวลหนึ่ง ประเมินความแข็งแกร่ง ห้าร้อย
จบปัญหาเรื่องเวลาคูลดาวน์ตอนสลับอาวุธแล้วแทบจะเรียกว่าสักยันต์สูตรโกกแปะไว้ทั้งตัว เตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง รอแค่วันสอบพรุ่งนี้ วันสอบ น่าเอายามาพอหรือยัง ไม่น่าถามกระเป๋าฉันเก้าช่องเป็นยาหมดเลยแหละ แล้วโม่ ฉันให้พ่อใช้พลังเงินเอาไปที่กับการสอบประเมินวันนี้มาได้แล้ว แต่ตะโกนให้คนทั้งยิมรู้จักกันหมดเลยหรือไง ว่าพ่อนายจ่ายใต้โต๊ะมาเด้อ อุ้ยตื่นเต้นไปหน่อยโทษทีโทษที รอยแยกแห่งไฟ เห็นว่าเป็นอาณาเขตลับที่ศาสตราจารย์หลู่เป็นคนเลือกเขาค่อนข้างเข้มงวดเรื่องความยากคงไม่ต้องพูดถึง รอยแยกแห่งไฟนี่เอง แมปมือใหม่นี่ จำได้ว่าระดับของสัตว์ประหลาดอยู่ที่ประมาณเลเวลสามถึงสิบไม่ได้ยากอะไรมาก ที่อาณาเขตลับจำลองในการสู้กับสัตว์ประหลาดเลเวลสูงสุดเท่าไหร่ เอาแบบสูงสุดจุดหรูเลยก็ประมาณห้า กระจอกก็ได้ขนาดนี้เนี่ย กันนายคงต้องใช้พลังเงินให้เป็นประโยชน์แล้วล่ะ ลีฮงที่บ้านแกมีเงินแค่นั้น ยังจะสะเอออยากใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนคนอื่นเขาอีกเลย ฉันว่าเอาง่ายนะยอมแพ้ไปเลยฮะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เปล่าๆไปไปไปพ่อผู้น่าสมเพชของแกจะได้ไม่ต้องอับอายคนอื่นเขา เหมาเฟิงลูกคนรวยห้องข้างเคียง นี่แกกล้าล้อพ่อแม่ฉันเลยเหรอ ลีหงใจเย็นสิ ปล่อยฉันเหล่ามู่มันด่าพ่อฉันนะเว้ยวันนี้ต่อให้ฉันจะเจ็บมันก็ต้องเจ็บเหมือนกัน โตโตดีนะที่เพื่อนแกยังดูสถานการณ์ออกนะ มันรู้ว่าสวายอย่างแกไม่มีทางสู้ฉันได้ เลยมาช่วยห้ามไว้ทันเวลา โตโตก็ใจได้ว่ารู้สึกผิดแต่ขอโทษเฉยๆก็ได้ไม่ต้องถึงขั้นคุกเข่าให้ฉันหรอก เฉียงเฉียนโม่ไอ้เหี้ยนี่หวานซะแล้วไง ทำไมมันแรงเยอะนักวะ เกือบลืมเรื่องสำคัญไปเลย แกนะข้าเดิมพันกับฉันสักตามา เดิมพันว่าการในสอบครั้งนี้ของหลีหงจะดีกว่าของแก <laughs> จะดูเปลี่ยนไปเองปะเนี่ย การเดิมพันที่เห็นผลชัดๆว่าชนะอยู่ละไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะไม่รับ และฉันจะเป็นคนกำหนดกฎลงโทษเอง แกต้องแก้ผ้าวิ่งรอบสนามสิบรอบและตะโกนเรียกอีกฝ่ายว่าพ่อสามครั้งทำได้ไหมล่ะ ไม่มีปัญหา โอ้ยโอ้ยลียงตัวบ๊วยประจำชั้นปีนี้จะแข่งคะแนนสอบกับหมาเฟิงที่เป็นตัวท็อป สองคนนี้ไม่ได้แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆแต่อยู่ห่างกันคนละโยชน์เลยนะ แล้วโมบ้าไปแล้วเหรอกดดันฉันเจอ เชื่อจะสิเพื่อน แต่ฉันเชื่อได้เลยไอ้หัวเห็ดนี่ ฉันก็อยากสอบผ่านกลับไปโม้กับพ่อและขอค่าขนมเพิ่มนิดหน่อยๆแต่ตอนนี้แทนที่จะดีใจต้องเตรียมแก้ผ้าโชว์กระเจียวให้คนทั้งโรงเรียนเห็นแท้นะ ลุกขึ้นมาแล้วฟังฉัน เดี๋ยวพอเข้าไปตามแผนที่จากนั้นนายก็ นายพูดจริงเหรอ เออ โอเค คนที่ต้องโชว์กระเจียวไม่ใช่ฉันแล้วโว้ย <coughs> ฉันขอประกาศ ให้การสอบประเมินเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ จ้างเลยหัวหน้าชั้นปีสถาบันเจียงเฉินมืออาชีพเปลี่ยนตายครั้งที่สอง นักเรียนทุกคนเรียงต่อไปที่จุดส่งตัว เราดูผลงานของฉันได้เลยเพื่อนรัก <laughs>
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ